อ่าโอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับทำบินนะครับผมช่วยเหลือชาวไร่คนอื่นนะครับสามสิบ ครั้งนั่นเองนะครับซึ่งเออมันเป็นบินแข่งม้านะครับผมเนาะวันนี้ผมจะมาบอกนะครับทำโดยไม่ต้องพึ่งเอ่อรดน้ำต้นไม้จากเพื่อนนั่นเองนะครับซึ่งเออมันมีอยู่สองวิธีนะครับในการช่วยเหลือนะครับก็คือรดน้ำต้นไม้นะครับหรือไม่ก็ช่วยเหลือพวกรถกระบะพวกเรือพวกเมืองผู้มาเยือนอะไรพวกนี้นะครับที่เขาขอความช่วยเหลือมานะครับเราก็จะได้รับตรงนี้เช่นกันนะครับนับเป็นภารกิจช่วยเหลือหนึ่งครั้งนะครับผมเนาะนะฮะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำกันนะครับผมซึ่งเอ่อทริคนี้เนี่ยผมก็ได้ทำมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดว่าผมขี้เกียจนะครับผมก็จะไปนั่นแหละครับขอต้นไม้จากเพื่อนนะครับผมก็ให้เพื่อนปักรดน้ำต้นไม้ให้นั่นเองนะครับเราก็ไปกดนะครับวิธีนั้นก็จะเป็นวิธีที่รวดเร็วที่สุดนะครับแต่นะครับมันมีวิธีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือไปช่วยเหลือนะครับเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับที่นี่ครับที่เขาขอความช่วยเหลือแบบนี้นะครับที่เขามีเครื่องหมายตกใจนั่นเองนะครับก็คือบ้านเขาเนี่ยมีการขอความช่วยเหลืออยู่นะครับอาจจะเป็นเรืออาจจะเป็นรถกระบะหรือไม่ก็อาจจะเป็นรถน้ำต้นไม้หรือเมืองผู้มาเยือนนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีทำนะครับง่ายๆนะครับสิ่งที่คุณต้องมีนะครับก็คือความไวนะครับผมความไวเป็นของปีศาจนะครับจำคำนี้ไว้ให้ดีนะครับความไวเป็นของปีศาจนะครับก็มาที่หนังสือพิมพ์นะครับผมตรงนี้เลยนะฮะมาที่หนังสือพิมพ์นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็เราก็สังเกตดูนะครับว่าบ้านไหนนะครับที่มันมีเอ่อรูปเครื่องหมายตกใจนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับนี่ครับแบบนี้นะฮะต้องเร็วนิดนึงนะครับคุณผู้ชมนะต้องเร็วนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราช่วยไม่ทันเขานะครับนี่ครับแล้วก็มาดูนะครับ อ่ะนี่เรือนะครับอ่ะกดช่วยเหลือไปนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ช่วยเหลือไปนะครับอ่านี่ครับได้มาแล้วสามอันนะครับผมแล้วเราก็เลื่อนดูนะครับผมถ้าเกิดว่าไอ้เครื่องหมายตกใจบนฟาร์มเขาเนี่ยมันหายไปแล้วเราก็ไม่ต้องไปเลื่อนดูแล้วครับเพราะว่ามันหมดแล้วนะฮะแล้วก็มาที่หนังสือพิมพ์เหมือนเดิมนะครับกดเข้าไปนะฮะแล้วก็ไปที่อันต่อไปได้เลยนะครับที่มีเครื่องหมายตกใจนะครับกดเข้าไปเลยนะครับผมจะทำเร็วนิดนึงนะครับอ่านี่ครับขนเป็ดนะฮะอันนี้เราไม่มีนะครับแล้วก็ปล่อยผ่านไปนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มาดูอย่างอื่นนะครับ มาดูพวกต้นไม้นะครับผมเขามีต้นไม้หรือเปล่านะครับก็ดูนะครับดูแบบผ่านๆนะไม่ต้องไปจ้องอะไรขนาดนั้นนะฮะอ่าเขามีผู้มาเยือนเมืองนะครับผมก็มาที่ผู้มาเยือนเมืองนะครับ อ่าแล้วก็มาดูนะครับว่าเขาขออะไรนะฮะนี่ครับโอ้นะครับผมไม่มีนะครับ โอเคนะครับผมไม่มีนะครับโอเคถ้าไหนเราไม่มีนะครับก็ให้กดออกกลับโดยเร็วไวนะครับให้กดที่เออตรงนี้นะฮะเลื่อนมาที่ตรงนี้นะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเมืองผู้มาเยือนนะครับเราเออกดมาที่ตรงนี้นะครับมันจะกลับไปที่หน้าฟาร์มของเขานะครับ อ่าแล้วก็เลื่อนมาหาหนังสือพิมพ์นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับแล้วกดแปลนต่อไปได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับความไวเป็นของปีศาจนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้ครับพิซซ่ารสเผ็ดนะฮะเราไม่มีนะครับแล้วก็ เอ่อมาเลื่อนดูอันต่อไปได้เลยนะครับหลักๆที่ผมอยากให้ดูนะครับก็จะมีเรือมีรถกระบะแล้วก็มีนี่ครับเมืองผู้มาเยือนถ้าเกิดว่าสามอย่างนี้เนี่ยมันไม่มีการขอความช่วยเหลือนะครับแล้วก็เลื่อนดูต้นไม้ได้เลยนะครับอ่านี่ฮะเลื่อนดูต้นไม้นะครับเขาขอความช่วยเหลือต้นไม้อะไรหรือเปล่านะครับอ่าถ้าไม่มีนะครับเราดูแบบผ่านๆนะเราไม่ต้องไปสนใจนะครับเราก็รีบไปที่ฟาร์มต่อไปเลยดีกว่านะครับอ่านี่ครับนี่ครับถ้าเกิดว่าสมมุติเนี่ยเราเข้ามานะครับแล้วเออไอเครื่องหมายตกใจบนฟาร์มเขามันหายไปนะครับเราก็เออมาที่หนังสือพิมพ์ได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปดูแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ช่วยเหลือแล้วนะครับก็ไปที่ฟาร์มอื่นได้เลยนะครับไปอย่างรวดเร็วครับผมอ่านี่คุกกี้นะครับผมไม่มีอีกแล้วนะฮะอ่านี่ครับมีรถกระบะด้วยนะครับอ่ารถกระบะเราเออช่วยไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาขอเป็นความช่วยเหลือของละแวกบ้านของเขาเท่านั้นนะฮะโอเคนะครับอ่าไม่มีแล้วนะครับผมก็มาที่หนังสือพิมพ์นะครับอ่านี่หนังสือพิมพ์รีใหม่พอดีนะครับโอเคอ่ะไปอย่างรวดเร็วครับผมอันนี้ครับอ่าถ้าเกิดว่าเราอุ๊ยกดผิดนะฮะคือถ้าเกิดว่าเราโชคดีเนี่ยเราก็จะเจอพวกเอ่อของที่เขาขายด้วยนะเนี่ยเช่นพวกน็อตพวกอะไรพวกนี้นะฮะอ่านี่ครับมาที่เรือครับอ่าอันไหนมีนะครับเราก็ช่วยไปอ่าอย่างเช่นข้าวนะครับข้าวผมมีนะครับมีเยอะด้วยนะฮะก็ช่วยเหลือไปนะครับอ่าแล้วก็เลื่อนดูนะครับเลื่อนดูผ่านๆนะฮะต้นไม้น่าน่าจะไม่มีนะครับโอเคแล้วก็ไปที่หนังสือพิมพ์เหมือนเดิมครับผมแล้วก็ไปที่เออบ้านที่มีเครื่องหมายตกใจอันต่อไปเลยนะครับอ่านี่ฮะขนมปังสิบห้านะครับผมไม่มีนะครับถ้าเราไม่มีนะฮะเราก็มาเลื่อนดูต้นไม้นะครับว่าเขามีต้นไม้ขอความช่วยเหลือหรือเปล่าถ้าไม่มีแล้วก็มาที่หนังสือพิมพ์เหมือนเดิมนะครับผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับผมก็โอ้โห พระเจ้าขายผ้าห่มแบบนี้เลยเหรอนะครับโอ้โหดู ขายเยอะมากนะครับโอเคอ่าฟาร์มนี้เขามีคนช่วยเหลือไปแล้วนะครับแล้วก็ไปที่ฟาร์มต่อไปได้เลยนะครับสังเกตดูด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเครื่องหมายตกใจบนเออฟาร์มเขามันหายไปนะฮะเราก็ไม่ต้องไปเออหาอย่างอื่นแล้วนะครับเพราะว่ามันก็จะไม่มีแล้วนะครับโอเคไม่มีต้นไม้นะฮะแต่ว่ามีเมืองผู้มาเยือนครับผมกดเข้าไปเน็ตใครเร็วเน็ตใครดีเน็ตใครได้นะครับคนนั้นเออจะได้ความไวของปีศาจไปครองนะครับโอเคนะครับไปอย่างรวดเร็วนะอ่านี่ครับสปานะฮะโอเคผมมีนะผมก็จะช่วยไปนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับกดเอ่อเหมือนเดิมครับผมกลับมาที่หน้าฟาร์มของเขานะฮะแล้วก็กดมาที่หนังสือพิมพ์เหมือนเดิมกดปัดไปหน้าต่อไปนะฮะแล้วก็กดไปที่ฟาร์มต่อไปได้เลยที่มีเครื่องหมายตกใจนะฮะหรือว่าเอ่อเครื่องหมายขอความช่วยเหลือนั่นเองนะครับที่เราเรียกกันเนาะนะครับอ่ะมาดูต้นไม้โอ้ต้นไม้เยอะนะครับผมเราไม่ต้องไปดูจ้องอะไรขนาดนั้นนะครับดูผ่านๆนะครับผมถ้าไม่มีเราก็มาที่นี่เลยครับอ่ามาที่เมืองผู้มาเยือนนะครับเมืองผู้มาเยือนเขาขอความช่วยเหลืออยู่นะครับก็เอ่ออันไหนเราไม่มีนะครับเราก็ไม่ต้องไปช่วยนะครับเราเน้นความไวนะครับผมเป็นของปีศาจนะครับไปที่ฟาร์มของคนอื่นต่อเนาะนะครับอ่าไม่มีนะครับผมก็จะกดรถไฟกลับมานะครับกดไฟกลับมาเสร็จปุ๊บก็มาที่นี่เลยนะครับหนังสือพิมพ์นะครับเหมือนเดิมนะครับกดเข้าไปนะฮะอ่าฟาร์มนี้นะครับเรือนะครับส่วนมากเขาจะขอความช่วยเหลือเรือกันนะนะครับไม่เรือก็เมืองผู้มาเยือนนี่แหละนะครับมีสองอย่างที่เขาเอ่อเน้นขอกันเนาะนะฮะโอเคผมไม่มีเนาะนะครับผมก็จะมาดูต้นไม้นิดนึงนะครับอ่ะเลื่อนดูผ่านๆนะครับถ้าไม่มีก็ไปที่ฟาร์มต่อไปเลยนะครับ หนังสือพิมพ์รีใหม่พอดีนะครับหนังสือพิมพ์ชอบรีไวแบบนี้แหละนะครับคุณผู้ชมอ่ะ กดไปเลยนะผมมัวแต่พูดนะครับอ่านี่เครื่องหมายตกใจหายไปแล้วนะครับไปที่ฟาร์มต่อไปได้เลยนะครับไปที่ฟาร์มต่อไปแล้วก็ดูนะครับอ่ะเมืองผู้มาเยือนนะครับกดเข้าไปนี่ฮะเลเวลน้อยๆเนี่ยนะครับเขาจะขอความช่วยเหลือแล้วถ้าเลเวลฟาร์มเราเยอะกว่าเนี่ยนะครับเราก็จะเออส่วนมากเราจะมีของช่วยเนาะนะครับโอเคนะกดมาที่เหมือนเดิมครับผมหนังสือพิมพ์ก็ไปที่ฟาร์มต่อไปได้เลยนะครับโอเคนะฮะมาที่ตรงนี้อ่ะเราไม่มีนะครับไม่มีเราก็เออเลื่อนดูต้นไม้นิดนึงนะครับผมเผื่อแบบเขาเอ่อขอความช่วยเหลือต้นไม้เนาะนะครับอ่ะไม่มีนะครับเมืองผู้มาเยือนก็ไม่มีนะครับฉะนั้นเราก็กลับไปที่หนังสือพิมพ์เหมือนเดิมแล้วก็ไปที่ฟาร์มต่อไปได้เลยนะครับอ่ะคลิปนี้นะฮะโอ้โหความไวเป็นของปีศาจจริงๆนะคุณผู้ชมนะครับอู้นี่ครับอ่ะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าฟาร์มมีเครื่องหมายตกใจแต่ว่าไม่มีเอ่อไม่มีทั้งเรือไม่มีทั้งรถกระบะหรือไม่มีทั้งเอ่อเมืองผู้มาเยือนนะครับก็สังเกตได้เลยนะครับเป็นรดน้ำต้นไม้นะครับผมเรารีบหากันดีกว่านะครับก่อนที่คนอื่นจะมากดตัดหน้าเรานะฮะนานๆทีนะครับเราถึงจะเจอเอ่อฟาร์มที่เขาปักเออรดน้ำต้นไม้นะครับโอ้โหต้นไม้เยอะไปไหนเนี่ยโอ้โหฟาร์มป่านะครับคุณผู้ชมโอ้ป่าเยอะมากนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจหานะครับเราไปฟาร์มต่อไปได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปจ้องหาอะไรขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมนะให้ปล่อยข้ามไปเลยนะถ้าเกิดเราไม่เห็นนะฮะเราไม่เห็นแล้วก็คือเราไม่เห็นครับเราก็ปล่อยข้ามไปนะครับไปช่วยฟาร์มอื่นนะครับนี่อ่ะเห็นไหมนะครับเราจะมาทันนะครับผมอ่าจะไม่มีใครช่วยตัดหน้าเรานะครับอ่านี่เรามีแต่เราช่วยไม่ได้นะครับคุณผู้ชมอ่ะหมดแล้วนะครับแล้วก็มาที่ฟาร์มต่อไปได้เลยนะครับผมตอนนี้ผมได้อุ้ยแหมนี่ครับนิ้วผมชอบกดผิดนะครับคุณผู้ชมนะมันชอบกดไปที่ฟาร์มต่อไปนะครับโอเคอ่าอันนี้หายไปแล้วนะครับเครื่องหมายตกใจหายไปแล้วนะฮะก็ไปฟาร์มต่อไปได้เลยนะครับเราอย่าช้านะครับผมให้เรารีบสุดๆนะครับผมนะความไวเป็นของปีศาจนะครับผมฝึกไว้นะครับคุณผู้ชมนะครับนิ้วเราจะได้เร็วๆนะครับเวลาเราเออไปกดของอะไรแบบนี้เราจะได้กดทันเขาอ่านี่ครับเขามีรถกระบะนะครับถ้ามีก็ช่วยไปนะครับอ่านี่ครับมีเครื่องหมายตกใจที่เออเมืองผู้มาเยือนนะครับเราก็กดเข้าไปที่เมืองผู้มาเยือนนะครับคลิปนี้อาจจะพูดเร็วแล้วก็แบบเป็นแนวแรปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมต้องรีบเนาะนะครับมันจะไม่ทันเขานะครับเขาช่วยไปหมดแล้วนี่ไงนะครับเราไม่มีนะครับก็กดกลับไปนะฮะโอเคนะครับต้องเน็ตแรงนิดนึงนะครับผมมันถึงจะโหลดเร็วนะครับโอเคฟาร์มนี้นะครับอ่ามีเรือนะครับมีเบโอ้โหเราไม่มีนะครับเราก็ปล่อยข้ามไปนะครับไปที่ฟาร์มต่อไปเลยนะครับเราไม่ต้องไปเอ่อมัวหาต้นไม้นะครับผมไม่ต้องไปหาอะไรละเอียดขนาดนั้นนะครับไปที่ฟาร์มต่อไปเลยนะครับบางทีเราอาจจะเจอรดน้ำต้นไม้ที่มันหาง่ายๆที่ฟาร์มอื่นก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะหนังสือพิมพ์เนี่ยมันจะ refresh นะครับ refresh หน้าใหม่เนี่ยทุกๆประมาณสองนาทีเนาะนะครับโอเคอ่ะฟาร์มนี้ไม่มีแล้วนะครับไปที่ฟาร์มต่อไปได้เลยนะครับก็คือนี่แหละครับเราก็สังเกตดีๆนะครับผมว่า เครื่องหมายตกใจฟาร์มเขามันหายไปหรือยังนะครับถ้ามันยังไม่หายก็คือเขายังมีขอความช่วยเหลืออยู่นั่นเองนะครับโอเคไปที่ฟาร์มต่อไปเลยนะครับอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับมันก็แบบอาจจะเร็วๆนะครับผมดูแบบเร็วๆนิดนึงเนาะก็เพราะผมชินแล้วไงนะครับกดเร็วๆไปเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับถ้ามัวแต่พูดแล้วก็อธิบายเนี่ยมันจะไม่ทันเขานะครับเพราะว่าผมต้องทำบิลนะครับผมให้มันเสร็จเนาะนะครับอ่ะอันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับหายไปแล้วเครื่องหมายตกใจหายไปแล้วโอเคไปที่ฟาร์มต่อไปเลยนะฮะฟาร์มนี้ก็หายไปแล้วนะครับเห็นไหมครับเราช้านะครับเราก็ไม่ทันเขานะครับผมเราต้องเร็วกว่านี้นะครับโอเคอ่าอันนี้อ่ามีผู้มาเยือนนะครับมีปะโอ้มีนะครับผมมีก็ช่วยไปเลยนะครับอันนี้มีนะครับ อันนี้ก็มีนะครับเห็นไหมครับเราจะฟาร์มนึงเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเรามาเจอแบบโชคดีนะครับเราก็จะแบบนี่ครับได้มาสี่ สี่ ห้าครั้งนะครับในฟาร์มเดียวอะไรแบบนี้นะครับผมก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะคุณผู้ชมนะครับได้เออช่วยเหลือด้วยนะครับอืมอันนี้ไม่มีนะครับผมเครื่องหมายตกใจมันหายแล้วเนาะนะครับผมก็จะไปที่ฟาร์มต่อไปเลยนะครับอ่าอันนี้ไม่มีอันนี้ครับมีเออเมืองผู้มาเยือนนะครับกดเข้ามา อ่านี่มีคนช่วยตัดหน้าเราไปแล้วนะครับอ่านี่ครับเรามีครับผมอ่ามีก็ช่วยไปนะครับอันไหนไม่มีแล้วก็ข้ามนะครับก็คือเออในคลิปนี้นะครับก็จะต่อยอดมาจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมอัพไปเมื่อวานเนาะเนื่องมาจากคลิปนั้นเนาะนี่ครับถ้าสมมุติเราเปิดมาจนสุดหน้าหนังสือพิมพ์แล้วนะครับหนังสือพิมพ์เนี่ยจะมีทั้งหมดสิบหน้านะครับถ้าเกิดว่าเรามาเปิดมาสุดแล้วเนี่ยให้เราเปิดกลับครับผมเปิดกลับนะฮะแล้วก็มาตรวจเช็คดูนะครับว่าเราพลาดฟาร์มไหนไปหรือเปล่านะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าเราไม่พลาดนะครับเราก็กลับไปที่ฟาร์มของเราเหมือนเดิมครับผมไปทำอย่างอื่นรอนะครับอ่ะนี่ครับสังเกตได้ดีนะครับถ้าหนังสือพิมพ์มัน refresh แล้วนะครับผมมันจะเป็นเอ่อไอกล่องจดหมายเนี่ยมันจะขยับนะครับผมมันจะขยับดุกดิกดุกดิกดุกดิกไปมานะครับผมผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับมันจะขยับนั่นเองนะครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ refresh เรียบร้อยนะครับผมหนังสือพิมพ์ refresh แล้วนะครับมันจะ refresh ประมาณเอ่อสองนาทีมั้งนะครับถ้าผมอ่าเท่าที่ผมเล่นมานะครับประมาณสองนาทีเนาะนะครับอันนี้ครับเห็นไหมครับเราบางทีเราโชคดีนะครับเราอาจจะมาเจอรดน้ำต้นไม้นะครับผมเออนะฮะอ่ะขนมปังไม่มีเว้ยนะฮะเราไม่ต้องช้านะครับผมเราทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับคุณผู้ชมนะครับอันนี้ครับเรืออ่ามันฟิลฟลัสเบอรี่นะครับมีก็ช่วยไปนะครับโอเคหมดแล้วนะฮะเราดูแบบเร็วๆนะครับผมเราไม่ต้องไปจ้องอะไรขนาดนั้นนะฮะอย่างที่ผมบอกไปนะครับเราอาจจะไปเจออะไรที่มันโชคดีที่ฟาร์มอื่นก็ได้นะครับเราไม่ต้องไปจมปลักอยู่ที่ฟาร์มเดียวนะครับไอ้ฟาร์มเวลเยอะเนี่ยส่วนมากเนี่ยนะครับเราจะไม่มีของที่เออเขาต้องการเนาะนะครับอ่าไม่มีนะครับมันเป็นเออมันเป็นคำขอแบบคำขอของละแวกบ้านนะครับนี่ครับเราไม่สามารถช่วยเหลือได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะกลับไปที่หนังสือพิมพ์ของเราเหมือนเดิม ก็คือวิธีนี้เนี่ยนะครับมันจริงๆมันใช้เวลาไม่นานนะนะครับประมาณสิบห้านาทีเนี่ยเราก็สามารถแบบทำภารกิจช่วยเหลือครบแล้วนะครับมันมันแค่สามสิบครั้งเองเนาะนะครับแต่ถ้าเป็นเอ่อถ้าเกิดว่าใครมีแบบฟาร์มสำรองนะครับก็เอ่อเอาฟาร์มสำรองปักรดน้ำต้นไม้ได้เลยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะทำให้เอ่อเราทำบิลนี้เร็วขึ้นเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับถ้าเกิดว่าเอ่อใครไม่มีฟาร์มสำรองหรือใครไม่มีแบบนะใครไม่มีแบบเพื่อนเยอะอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถใช้วิธีผมได้นะฮะอ่าหนังสือพิมพ์ refresh แล้วเรียบร้อยนะครับผม กดกลับมาเหมือนเดิมครับผมมาที่ฟาร์มเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ความไวครับเป็นของปีศาจนะฮะ สองครั้ง อ่ะมีอีกครั้งเดียว นะครับเหลืออีกครั้งเดียวมีไหมอ่ะมีโอเคครับเรียบร้อยนะครับได้เอ่อความช่วยเหลือเสร็จแล้วก็กดกลับมาที่บ้านได้เลยนะครับนี่ครับเราก็เป็นการทำบินนะครับความช่วยเหลือเนี่ยเสร็จแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมเนาะก็เอ่อเป็นทริคอีกทริคนึงนะครับผมที่ผมอยากจะมาบอกเนาะนะครับถ้าเกิดว่าคุณเอ่อมีเพื่อนในฟาร์มไม่เยอะนะครับหรือมีแบบละแวกบ้านแบบไม่มีใครขอความช่วยเหลืออะไรแบบนี้หรือว่าแบบละแวกบ้านของคุณไม่มีใครมีรดน้ำต้นไม้อะไรแบบนี้นะครับผมก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับผมเนาะนะฮะก็จะทำให้คุณเนี่ยทำบินขอความช่วยเหลือไอ้เจ้านี่เนี่ยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนเวลาผมเอาทริคดีๆแบบนี้มาสอนนะครับก็ในสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย